มาแล้วครับรถด่วน 75 อันนี้ก็ช้า ตอนนี้ช้าอยู่ 27 นาทีนะครับผม กำลังผ่านเครื่องกั้นบ้านเดื่อนะครับ ตอนนี้5:24 นาทีนะครับผม มานู่นแล้วนะครับผม มาแล้ว K3LA นะครับผมวีด1222ไปแล้วครับรถด่วน 75ครับเจอกันคลิปหน้านะครับ